สอนตีความท้าทายภารกิจลานน้ำแข็งอย่างง่าย ความท้าทายมาพร้อมการเปิดขายฉากอัคคีและน้ำแข็งฉากใหม่ที่ร้อนแรงและเย็นยะเยือกในเวลาเดียวกันสนับสนุนแก้วได้โดยใช้โค้ดแก้วกล้ากดเติมเกม ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด มาถึงให้ปรับปูเป็นภาคพื้นดินแต่ไปที่ไอคอนปูเลือกไปด้านซ้ายที่รูปเท้าปูจะเดินดิน จากนั้นเราจะเข้าไปโดยใช้คิงลงไปด้านซ้ายลงไปด้านล่างใช้ควีนไปด้านขวาลงไปด้านล่างและสุดท้ายขึ้นไปด้านบนด้านบนจะมีอาวุธหนักมากไม่ว่าจะเป็นเสาลาวาเส้นเดียวหรือหลายเป้าหมายแล้วก็เต่าไฟเราจะใช้ลูกไฟยิงไปโดยเราใช้ล่องหนลงไปนะครับเพื่อที่จะ ปิดฐานครับให้ลูกไฟยิงได้แม่นขึ้นเราจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปที่ด้านซ้ายด้านขวาครับโดยแก้วจะขึ้นจุดไว้ให้จุดนี้คือจุดที่เราจะลงน้ำยาล่องหนก็ปล่อยลงไปด้านซ้ายด้านขวาจะเห็นว่าจะเหลือเสาลาวาตรงกลางจุดนี้คือจุดที่เราจะยิงลูกไฟไปโดนแล้วก็ใช้แผ่นไหวลงไป นี่คือแผนของแก้วเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน การเล่นจะต้องไวหน่อยนะครับเพราะว่าต้องแข่งกับเวลานะครับแล้วก็เราจะต้องลงให้แบบเป็นขั้นเป็นตอนครับเพื่อไม่พลาดเนาะยังไงแก้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็มารับชมกันมาถึงให้คุณผู้ชมลงไปด้านล่างและทำการใช้บอลลูนลงไปด้านล่างหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ใช้มังกรพนรกไปด้านขวาหน่อยนะครับประมาณนี้ไม่ต้องขวามากนะครับประมาณนี้ด้านบนครับทำการใช้ ปาหินนะครับลงไปด้านบนแล้วก็ปาหินลงไปโดนป้อมพุนั่นเองจากนั้นไปด้านซ้ายนะครับเราจะปล่อยคิงลงไปแล้วนับด้วยนะครับว่า โจมตีกี่ครั้ง1 2 3เตรียมปล่อย โกเลมน้ำแข็งลงไปนะครับด้านล่างที่รูปปั้นตุ๊กตาหิมะเลยนะครับจากนั้นพอด้านซ้ายนะครับที่ คลังเก็บน้ำอมฤตพังลงไปนะครับเราก็จะใช้ทำให้ตายเลยคิงก็จะยิงไปด้านบน จากนั้นเราจะเข้าไปนะครับด้านขวาทำการใช้ควีนลงไปด้านขวาสุดเลย แล้วพอควีนเข้าไปนะครับยังไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายเดี๋ยวเราใช้ท่าไม่ตายตอนเจอกับที่เก็บทองคำนะครับควีนจะเข้าไป เราใช้ท่าไม่ตายเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่างจากนั้นครับคิงจะเข้าไปคิงอาจจะตายลงไปได้นะครับก็ไม่ต้องกังวลใจไปเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับก็รอให้ควีนลงมานะครับถ้าควีนไปด้านบนและตายลงไปนะครับก็ปล่อยเธอไปเพราะเรามีอาคมคืนชีพสามารถที่จะเรียกคืนชีพเธอได้นั่นเองพอเราเข้าไปนะครับคิงจะไปด้านขวาและลงมาด้านล่างครับก็เราจะโจมตีบ้านกัน เราลอยบ้านพังลงไปนะครับเราจะยิงลูกไฟไปเพราะตอนนี้เรายิงลูกไฟไปนะครับมันจะโดนบ้านนั่นเองโอเคควีนมาแล้วนะครับเราใช้ปู ลงไป ด้านล่างครับตรงกลางเลยและใช้น้ำยาล่องหนด้านซ้ายด้านขวา ยิงลูกไฟไปนะครับแล้วก็ใช้แผ่นดินไหวลงไปตรงกลาง อาวุธก็จะพังลงไปแบบนี้เลยถ้าเราจะขึ้นไปนะครับคิงจะขึ้นไปปูจะขึ้นไปนะครับเราใช้บอลลูนลงไปด้านขวา และใช้สุนัขน้ำแข็งลงไปนะครับปล่อยเจลงไปด้านขวา และใช้อาคมคืนชีพควีนมา เราใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปด้านขวาเลยนะครับถ้ามีใครตายนะครับเราจะใช้อาคมคืนชีพมาและเจ๊จะขึ้นไปนะครับแก้วก็จะใช้อาคมคืนชีพให้กับคิง แล้วเราไปต่อเนาะเจ๊เข้าไปนะครับเราใช้ทำให้ตายเลยถ้าไม่ตายเจ๊นะก็จะเข้าไปนะครับแล้วไปด้านบนเจ๊ก็อาจจะตายลงมานะครับก็จะใช้อาคมคืนชีพได้นะครับแก้วรอให้เพื่อนๆมาก่อน แก้วรอให้ทางเราขึ้นไปก่อนครับเจอกับคุณกระดูกฉะนั้นแก้วถึงบอกครับว่าต้องไวชมก็เลือกเลยครับว่าเราเหลือน้ำยา1ขวดครับจะใช้กับคิงหรือใช้กับควีนแก้วใช้กับเจละกันใช้กับเจด้านบนครับแบบนี้เลยก็จะไปต่อนะครับแล้วก็จะโจมตี แล้วก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีด้านบนสุนัขน้ำแข็งเข้าไปนะครับแล้วก็จะแช่แข็ง โอเคเจอลูกโป่งสีดำครับแช่แข็งและควีนจะลงมานะครับค่อนข้างที่จะบุดวิดกับเวลานะครับแต่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปฝึกซ้อมและเล่นกันได้นะครับกับการโจมตีบ้านหลังนี้นั่นเองบนลานน้ำแข็งเนาะแล้วก็จะเข้าไปนะครับแก้วได้มาทั้งหมด2ดาว 99% ครับเหลือเป็นอันสุดท้ายนะครับสารวาเราก็สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นะครับและนี่คือความท้าทายภารกิจลานน้ำแข็งเป็นอย่างไรบ้างครับความท้าทายครั้งนี้สนุกหรือไม่และคุณผู้ชมตีกี่ตาถึงได้3ดาวคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะครับหากคุณผู้ชมกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อฉากหรือ skin อัคคีและน้ำแข็งดีไหมแก้วได้ทำคลิปรีวิวไว้แล้วกดไปรับชมได้เลยครับ